สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีค่ะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับดวงชะตาวันนี้นะ ต้องบอกเลยค่ะว่าใครที่เกิดวันพุธกลางคืนวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ สามวันนี้นะคะ ดวงคุณจะเด่นในเรื่องของการงานค่ะ การงานจะราบรื่นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการติดต่อประสานงานเนี่ยถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีเลยทีเดียวส่วนคนที่เกิดวันอังคารวันพฤหัสบดีแล้วก็วันจันทร์ค่ะ สามวันนี้นะ จะดีในเรื่องของความรักแล้วก็ในเรื่องของการเงินค่ะ แล้วสีมงคลวันนี้จะเป็นสีฟ้าสีเขียวสีชมพู สามสีนี้จะช่วยเสริมดวงให้คุณมีความสดใสนะคะ แล้วก็ยังเป็นที่รักของคนรอบข้างรอบตัวด้วยเช่นกัน เครื่องประดับที่จะสวมใส่ในช่วงสัปดาห์นี้จะเป็นหยกเป็นไข่มุกแล้วก็เป็นคริสตัล เอ่อสามสิ่งนี้ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าจะเป็นสิ่งนำโชคนำความเป็นมงคลให้กับตัวของคนที่สวมใส่นะคะ แล้วในส่วนของการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยไปขอพรหรือไปทำการสักการะบูชาหลวงพ่อคูณท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พระแม่รัศมี คุณสามารถขอพรได้ในทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานก็ดีการเงินหรือแม้กระทั่งในเรื่องของสุขภาพแล้วก็โชคลาภนะคะคนที่เกิดในเดือนมกราคมค่ะ หรือเกิดในวันนี้แล้วเราต้องการทำบุญเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองนะคะ ขอเน้นไปที่น้ำดื่มค่ะ จะเป็นน้ำปานะ น้ำผลไม้กล่องก็ได้นะคะ หรือเอ่อนมกล่องก็ได้นะคะ อีกอันนึงที่สามารถทำได้คือการเลี้ยงอาหารกลางวันกับเด็กยากจนค่ะ ตรงนี้นะจะได้อานิสงส์เต็มๆในในเรื่องของการที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยค่ะนะคะ ข้อสำคัญนะบอกเลยค่ะว่าจะทำให้คุณมีบริวารที่ดีเชื่อฟังเรานะคะสำหรับอาหารค่ะที่เราจะทำบุญใส่บาตรหรือถวายสังฆทานก็ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวก็ดีหรืออาหารหวานก็ดี ขอให้มีเมล็ดธัญพืชอยู่ในอาหารค่ะ เพราะตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะ ให้เราเนี่ยค่ะมีความเติบโตในเรื่องของการงานการเงินการสร้างฐานะได้อย่างรวดเร็วแล้วข้อสำคัญมีความมั่นคงด้วยนะคะ มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันนะคะ ของเมื่อวานนี้กันสักนิดหนึ่ง รอบที่เข้าเนี่ยเป็นรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ เก้าสามศูนย์ แล้วก็ สี่สาม รอบนี้นะ ตัวเน้นเลขสามค่ะ เข้ามาในหลักสิบบน แล้วก็ยังเข้ามาในหลักหน่วยล่างด้วย ส่วนในชุดวินค่ะนะคะ เข้ามาทั้งสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างเลยชุดวินเนี่ยเลขที่วางไว้ให้จะมีเลขสามเลขศูนย์แล้วก็เลขสี่นะคะ มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ ในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะ จะเป็นเลขแปด เลขหก เลขสี่ เลขเก้า เลขเจ็ด เลขสาม เน้นไปที่เลขแปดกับเลขหกค่ะ สำหรับชุดจับคู่นะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า ศูนย์หก หนึ่งหก สองหก แล้วก็ห้าหกนะคะ ส่วนในช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขห้าเลขแปดเลขเจ็ดเลขสองเลขเก้าเลขหนึ่งเน้นไว้ที่เลขห้ากับเลขแปดค่ะสำหรับชุดจับคู่นะคะห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ศูนย์แปด สามแปด สี่แปดแล้วก็หกแปด แล้วอีกช่วงเวลาหนึ่งคือ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสามเลขห้าเลขสองเลขหกเลขศูนย์เลขเก้าเน้นไว้ที่เลขสามกับเลขห้าสำหรับชุดจับคู่นะสามหนึ่ง สามสี่ สามแปด สามเจ็ด หนึ่งห้า สี่ห้า แปดห้าแล้วก็เจ็ดห้าอันนี้เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบมกราคมเลยนะคะ อาจารย์รักษณ์นะคะจะเน้นอยู่เสมอว่าทุกท่านนะคะให้หมั่นบริจาคทานกับคนที่เขายากไร้นะคะหรือคนที่เขาได้โอกาสอันนี้จะเป็นอานิสงส์ให้เราเนี่ยมีการเงินที่หมุนคล่องมือมีโชคลาภอย่างต่อเนื่องพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางซีมี ดอท มี วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและโชคดีสวัสดีค่ะ